สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม The Lead Bar นะครับ วันนี้เรามา cast เกมI am a Leaf นะครับ เป็นเกมแนวแบบว่า คล้ายๆกับ สงครามเกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะ และเราก็ต้องพลัดพรากจากคนรักนะครับ เพื่อที่จะตามหาพวกเขานะวันนี้ก็เกิดขึ้นในเกมนี้ โอเค เราก็เริ่มกัน Play เลย มา New Game Normal พอนะผม Normal Server โอเค confirm ละ โอ้นี่การวิ่งจะเป็นการคลิกซ้ายรัวๆหรือว่าคลิกซ้ายค้าง อาวุธครบมือ นี่ใครวะเนี่ย น่าจะเป็น ไม่ลูกสาวก็เมียของผู้ชายคนนี้นะครับ เปิดดูแล้ว
Test, test.
เทส
I'm not sure the sound is working.
ที่จะได้ยินเสียงเวลา
Wow.
ว้าวดูนี่ดิดูโลกนี้
This is a little awkward for me, but if you found this, then that means... Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home.
ท้าย ทางน่าจะ
That's in Haventon, 27 Arbor Street.
21 27
It's right in front of the park, and, well, maybe, just maybe, someone will be there.
มี
Okay, this is basically my life. My backpack,
โอเค
climbing harness,
My list
flashlight, a
มี flashlight
couple batteries,
คือเขาจะบอกว่า
pistol.
ประมาณว่า มี
Never even fired a gun before.
ของอะไรบ้างที่จะ
Anyway, there aren't any bullets in it, so
ไปตามหา ลูกเมียใช่ไหม
I can't believe I'm about to arrive. It's been almost a year now since the event. Only took me 4 hours to fly out east, but the better part of a year to walk home.
เราต้องกลับไปที่ บ้าน
With any luck, I'll be back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of damage on the way here, but this looks different. There's more dust than anywhere I've seen. I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you.
อะไรที่ดูแล้วชอบ ฉันรู้ว่ามัน
Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon.
โอ้โหแล้วเจอกันที่บ้าน โอเค ต้องขออภัยด้วยนะฮะ หากว่า ผมเนี่ย ได้แปลยังไม่ครบหรือว่าไม่ได้เป็นบางที่นะ หรือไม่ได้เลยเนี่ย ก็ขออภัยนะ ผมว่าผมก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ ครับ เพื่อที่จะให้ตัว
I wonder if our apartment is still there.
เอง อ่านได้คล่องนะครับ นี่คือ เริ่มแรกๆของผมนะครับ ก็อยากจะฝึกอ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะได้รู้เรื่องนะฮะ Welcome to เวชั่น ทำไมวะ มาที่ไหน เราอยู่ที่ไหน สงครามกลางเมืองที่แบบ ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้วะเนี่ย เรือพุ่งมายันนี่เลยเนี่ย โอเค ลองวิ่งนี่ว่ะคลิกซ้ายคือการวิ่ง
Happens in traffic. Oh, I missed it.
เบกบาร์โดด อึ๊บ อู้ ทำไมมันลองซะแบบ โอ้โห ถ้าทางจะไกลขนาดนี้ เดี๋ยวอะไร อ๋อ คือแบบ ต้องรีบนะครับ เพราะว่า ร่างกายเราจะหมดใช่ไหม ในเกมนี้มันมีจำกัดเวลาที่ เราปีนอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ มีสีขาวๆนะ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นแรง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เร็ว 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 อุ้ย รีบขึ้น แรงกลับมาทันทีทันใด ระวังตก ระวังตก คลิกซ้าย โอเค เร่งสปีดเพิ่มขึ้น คลิกขวา อ๋อ ย่อลงมา โดดลงมา โอเค วันนี้เราก็จะตามหาลูกเมีย เดี๋ยว เท่าที่ดูเมื่อกี้นี้ ลูกเมียมึงดูคลิปเรานี่หว่า แล้ว ตกลงว่ามันปลอดภัยนี่ เฮ้ย โอ้โห เสียวชิบหาย อึ๊บ ขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย โอเค
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
เราต้องปีนทางนี้ใช่ไหม อึ๊บ โดด โดด โอเค โอ้โห หมดแรง โดดทีหมดแรง เราต้องรีบทำการพัก เร็ว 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 โอเค ได้ละ แล้วจะหยิบปืนมาทำไม โอเค ไป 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 ไอทิศ เร็ว เร็ว สปีดเต็มที่ โดด โดด โอเค ขวา โดดลงมา เราจะต้องไปถึงดวงดาว มันใช่ไหมเนี่ย โห ไปไกลขนาดนี้ เป็นผมที่ท้อแล้วเนี่ย โคตรแข็งแรง เร็ว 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 เราต้องรีบไปให้ทัน ไปทันไหมเนี่ย โอ้โห โคตรช้า พี่ไม่คิดจะพักแรงนิดนึงเหรอ จะหมดแรงแล้วเนี่ยเอ้ยอีกนิดเดียวอุ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วอุ้ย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 ชิบหาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเร็วเร็วโอ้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  หายใจแทนมันเลยฮะ โอเค ระหว่างที่เลือดตกอ๋อ มีอะไร นี่คืออ๋อ กินน้ำกินท่าอ๋อแรงก็มาอย่างนี้ก็ได้นะ โอเคไปไหนต่อ
Well, it's still standing.
โอ้
Though haven't seen better days.
วันนี้ฉันต้องเดินทางอีกยาวไกล แล้วถ้าผมแปลไม่ได้ขึ้นมานี่ก็ต้องไปซับนรกบางครั้งนะครับ เพื่อคนดูไม่เหงาอุ้ย มือมึงไม่เลือดเลยมันเนี่ย เท่าไหร่ซะ อ้าวลงสิ โอเค มันรถมาชนกันได้ไงวะเนี่ยตรงนี้ ฮึบอ๋อนี่ทำการกระโดด วันนี้นึกถึงเด็กๆเลยนะที่โหนไปโหนมาอย่างเงี้ย ไปไปไป อุ้ยโอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห มันไม่มีทางแล้วก็จะเดินอ๋อน่าจะ ไต่เราะ แล้วก็ ทำการ ลงมาบันไดนี้ น่าจะใช่นะ มันก็ต้องใช่อยู่แล้วแล้วทำไมมันแกว่งอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วจะล่วงไหมเนี่ย จะล่วงไหม โอเค ไปไปไปต่อ ฮึบ โอเค รอดพ้น ฮึบ เกือบตก เป็นผมทำไม่ได้หรอกนะนั่น คือหนักตัวเองนะครับไม่สามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นไปได้ กล้ามเนื้อแข็งแรงแค่ไหนก็ดึงไม่พอเพราะว่าไขมันข้างล่างโดยเฉพาะตูดนะ เยอะที่สุด เอาสไลด์ไป สไลด์เขาเป็นคนอีสานนะที่เราสไลด์ลงมานะครับสไลด์ทำไมเหรอครับ อ๋อสไลเดอร์ คุณเล่นอะไรของกูวะเนี่ย โอเคโหลด หวาดเสียว ไอ้นี่มันไม่ปวดแขนหรือไงวะเนี่ย แข็งแรงจริงเว้ย
I can probably get back up to the streets if I go through the sewer.
โอเค ฉันก็สามารถขึ้นไปได้ เมืองได้แบบทำไมมันสกปรกเละเทะตุ้มเปละอย่างงี้วะเนี่ย วันนี้แบกิวก็จะมา เช็คท้าทายเมืองนี้นะฮะ โอ้น่ากินถุยนี่มันศพ โอเคทำไม เล็กสะอ๋อชีวิตเราเพิ่ม ในบางเวลาตอน เช้า คือ ที่เราจะต้องไปใช่ไหมเป็นอพาร์ตเมนต์ อ๋อเชได้ แค่นี้เอง เราจะต้องเลี้ยวไปทางไหนวะเนี่ยฮะเฮ้ย you
I don't want any trouble.
โอ้ไม่
I'm already gone.
ฉันไม่ได้ต้องการสู้คุณ ไปเลยนะ ไม่ต้องกลับมา ใครจะกลับวะมีปืนเนี่ย ใครจะกลับไป มีปืนอย่างนั้นน่ะ ไม่กลับไปโง่หรอก โอเค เอ้าเฮ้ย มีอะไรกัน ปืนใช้ไม่ได้ศูนย์ลูกกระสุน เราไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย เขาโดนไล่อยู่ โอเค ให้ไปที่นู่น ทางไหน โอเคแมปจะกั้นทางเราแล้วนะครับ บีบเราเรื่อยๆให้เราไปทางที่ถูกต้อง โอ้เช็ดเราก็ได้ ชีวิตเพิ่มอ่ะ ฮึบ โอ้ เรียบร้อยไปทางไหนต่อ นี่คือจุดวงๆนี่คือน่าจะเป็นจุดที่ให้เราไปทำอะไร เพื่อเราจะได้ไม่งงอย่างนี้สิ จะทำให้เราไม่งง
I could force open this gate with something.
ฉันน่า จะต้องเปิดอ้าวเดี๋ยว
What the hell do you think you're doing?
ฮะคิดจะ ทำอะไร
What are you doing here, boy?
No problem.
ไม่มีปัญหา
Hold on, hold up, hold up.
โอ้
Hey, okay, whatever you want, buddy.
โอเคโอเค
Step back.
กลับไป
No problem.
ไม่มีปัญหา ก็เธอ ไป
I'm not worth a bullet.
ก็เธอไป
Stepping back.
ถีบแม่ง ว้าว เลดเคก็เท่เลย
Better keep this with me.
เราได้มีดอิโต้มาแล้ว แหลมเป็ดเลยทีนี้นะเวลาที่คุณ ได้ใกล้ชิดกับศัตรูใช่ไหม ทำการเปิด คลิกซ้ายรัวๆเมาส์แทบพัง เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ ยังไม่ให้ใช้ปืนเขาไม่ให้ใช้ปืนเพราะอะไรวะ ทำไมครับคุณดำมีอะไร
All right.
มีอะไรตัดคอขาดแม่งเลย โอเคเรามีลูกกระสุนหนึ่งลูกแล้วเพราะเราได้จากไอ้คนนี้เนี่ย
I'm at your mercy.
ขอไม่มีอะไรมาก ทำไม ให้มันมาก่อนให้มันมาก่อน อ้าวคิดจะหือเหรอ คิดจะหือเหรอเฮ้ย ยีหน้าชี้หน้าชี้หน้า อื้อ อื้อเดี๋ยว อุ้ยเสียบ ไงคิดจะหืออีกไหม อ๋ออันนี้ก็ชักกระเดวอยู่นะ ตายยังวะเนี่ย ตายแล้วนะ มาทำอะไรกันนี่วะเนี่ย สับคอ น็อกเลยอุ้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 ยขามไปแล้ววะเนี่ย โอ้ หลับไปชั่วครู่นั้นขาก็ต้องมีเส้นกระตุกนิดหนึ่งใช่ไหม อย่างนี้ก็ได้ ขากระตุก ขำโอ เค โอเพนเปิด โอ้โห อึ๊บ เพิ่งจะรู้ว่ามีดอิโต้เล่มนี้มันโคตรคมเลยเนี่ย สามารถตัดโซ่ให้ขาดได้ มันจะเวอร์อวังไปแล้ว อ๋อเราเจอพยาบาล โอเค เราก็ได้ พยาบาลมาหนึ่งอัน เป็นในต่อวันเนี้ย ให้มาจุดนี้โอเค เราจะไปดูนี้มีอะไรไหม กูจะดัดเสียงทำไม อ้าวชิบหายปิดทางแล้วตอนนี้ทำเป็นทางตันใช่ไหม ดีๆทำไม อุ้ย คุณคือใคร
He's my son. They stabbed him. He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
กำลัง ไป พวกเราต้องใช้พยาบาลให้เขาบาดเจ็บ
Thanks so much. How did you get this?
Thank you มากๆขอบคุณมากๆเลย
It's just over there.
มีปัญหา
Thank you. So you haven't been in Haverton since the event.
ขอบคุณมากพี่ชาย
You know, shortly after it happened, the first thing we had to deal with were the earthquakes.
คุณรู้ไหม ว่าอะไร
They kept happening day after day.
มันเราต้องตามทางไปเรื่อยๆก่อน ซ้ายไปทางนี้ ซ้ายถึงขวา โอเคจุดนี้แล้ว นี่ได้เวลาที่เราต้องไต่อีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวชิบหาย โอเค รอดพ้นได้ ถึงนี้แล้วแล้วไงต่อ
Well, the apartment's still standing.
โอ้นี่คืออพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
เราจะต้องกลับมาอีกครั้ง มาดูอีกครั้ง
Home sweet home.
Home Sweet Home เดี๋ยว Home Sweet Home นั่นมันเป็นผีนั่นไม่ใช่เหรอ
Mary?
แมรี่
Julie?
จูลี่
Are you there?
คุณอยู่ไหน
There's no one here.
ไม่น่าจะอยู่ที่นี่นะ คือหาอะไร
I remember that day. What's this?
Remember that นี่มันคืออะไร ให้อ่านเหรอ
We have to go now because of the earthquakes.
พวกเรากำลังไป
The evacuation team is waiting for us.
ที่อะไรเนี่ย
We'll be taken to one of the emergency shelters.
เมื่อดีวัน
It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you. For everything. For now, all we can do is pray that you're alive.
สำหรับตอนนี้
And if you are,
มันสามารถ
I know you'll come back here.
ไปที่
We'll try to stay in Haventon, but we'll go wherever's safest.
กำลังไปที่ไหน
With Mary, I can't take any risks.
แมรี่ฉันพูด
We love you.
ฉันรักเธอ
Not a moment goes by that we're not thinking about you.
พวกเรารักเธอ ไม่ต้อง คิด
Try to find us. We'll be waiting for you. Julie and Mary, May 23rd.
เมย์วันที่23 I am Olive โอเค
May 23rd.
นี่คือต้นเรื่องของเรานะ ครับ
That's almost a year ago.
เดี๋ยว นี่มันเหมือนฉากอันเดิมนะครับ
Julie.
จูรี่
I'm so sorry that you've had to go through all this without me.
ฉันต้อง ขอโทษนะ ฉันต้องขอโทษคุณ ฉันน่าจะที่
Earthquakes, dust storms. Then what came next?
ฉันไม่รู้จะถ่ายอะไรต่อ
The food shortages, hunger,
สำหรับอาหาร
thirst.
อะไรวะเนี่ย ฮันเกอร์
Where could you be now?
คุณน่าจะรู้ ว่า
Year was so long already.
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
While I walked back, I was thinking I was just
กับความ คิด
hoping to find you standing here.
How could I?
ฉันควรทำอย่างไร โอ้ชิต โอ้แผ่นดินไหวก็มีนะ ชิบหายแล้ว อย่างนี้ เราน่าจะอยู่ในอีกฉากนะครับ ดูแล้วเมื่อกี้นี้เราเป็นคนถ่ายเนี่ยยังงงอยู่เลย น่าจะเป็นการสลับไปสลับมาใช่ไหม นะ แล้วก็ น่าจะสลับไปสลับมานั่นแหละ ถึงฉากนี้ก็เราก็เห็นภาพนี้อย่างนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าพูดอังกฤษผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกัน part 2นะครับสำหรับ I am Alif นะครับ สวัสดีครับ